ท่าน ท่านคือเยซูใช่ไหม ที่คนพูดกันว่าเคยเปลี่ยนน้ำให้กลายเป็นเหล้าองุ่น ใช่ เราเอง แล้วเจ้ามาหาเราด้วยเรื่องอะไร ลูกชายข้าป่วยหนักมาก เขาใกล้จะตายแล้ว ข้าได้ยินว่าท่านรักษาคนได้ ข้าจึงรีบมาจากคาเปอร์นาอุม ขอได้โปรดไปกับข้า ช่วยลูกของข้าให้รอดด้วยเถิด พวกท่านจะไม่เชื่อ เว้นแต่จะได้เห็นหมายสำคัญหรือการอัศจรรย์ใช่ไหม ข้าไม่ได้มาหาเครื่องหมาย ข้ามาหาความเมตตา ขอได้โปรดไปก่อนที่ลูกน้อยของข้าจะตาย กลับไปเถิด ลูกของเจ้าจะไม่ตาย ข้าจะเชื่อในคำของท่าน
นายท่าน นายท่าน
มีอะไร ลูกข้า ลูกข้าเป็นยังไง
หายแล้วครับ หายดีหมดเลย ไข้หายไปในพริบตา
เมื่อไหร่ เขาหายเมื่อไหร่
เมื่อวานนี้ตอนบ่ายโมงครับ อยู่ๆก็ลุกขึ้นมาขอน้ำดื่ม ยิ้มได้เหมือนเดิม
บ่ายโมง เวลานั้นเอง เวลาที่พระเยซูตรัสว่าลูกของข้าจะไม่ตาย ลูกพ่อ เจ้ากลับมาหาพ่อแล้ว
ใครกันที่รักษาเขาไว้
พระเยซู พระองค์ตรัสเพียงคำเดียว คำเดียวก็พอแล้วจริงๆ
ข้าเดินทางไกลใจสลาย ลูกข้านั้นใกล้สิ้นลม ข้าร้องขอด้วยหวังสุดท้าย โปรดช่วยลูกของข้า พระเยซูตรัสอย่างเย็นใจ เจ้าจงกลับไปเถิด คำหนึ่งเดียวเปี่ยมด้วยฤทธิ์ ลูกเจ้าจะไม่ตาย พระวจนะ นั้นทรงฤทธิ์ คำเดียวก็เพียงพอ เพราะพระองค์ตัดด้วยความจริง ชีวิตจึงกลับคืนมา เมื่อข้ากลับทางกลางแดดร้อน ใจยังจดจำถ้อยคำ แล้วมีเสียงจากบ้านไกล ลูกท่านหายดีแล้ว พระองค์ตรัส เพียงคำเดียว คำเดียวเปลี่ยนทั้งชีวิต พระองค์ตรัส ด้วยความรัก รักที่ไม่มี วันสิ้นสุด ข้าเชื่อแล้วทั้งครอบครัว เชื่อในองค์พระเยซู พระวจนะ นั้นทรงฤทธิ์ คำเดียวก็เพียงพอ พระวจนะ นั้นทรงฤทธิ์ คำเดียวก็เพียงพอ พระเยซู เจ้าทรงเป็นทาง ความจริงและชีวิตนิรันดร์